ฟังเสียงนะคะ กระดูกชนกันคลกเคลกคลกเคลกเลย แคททำไว้แล้วก่อนหน้านี้นะคะ นี่เป็นการทำอีกหนึ่งวิธีก็คือ เมื่อเราได้ก้างปลาเศษปลากระดูกปลาอะไรต่างๆนานาที่เป็นกระดูกนะคะ หมักรวมก็ได้ จะเป็นไก่หรือปลารวมกันก็ได้
ถ้าคุณไม่อยากพลาดชมคลิปวิดีโอดีๆของแคทนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้แคทด้วยนะจ๊ะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอของแคทและน้องคาปู ในครั้งต่อๆไปด้วยจ้ะ
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแคทจากช่อง koonkat Life นะคะสายสวนอารมณ์ดีนะคะ วันนี้แคทจะพาทุกคนมาขยายหัวเชื้อสูตรแดงน้ำตาลก้างปลาบวกกระดูกนะคะ เป็นสูตรดีๆอีกหนึ่งสูตรของแคทนะคะ ก็เป็นสูตรที่เสริมแคลเซียม เสริมความแข็งแรงให้กับต้นพืชของเรานะคะ ที่ได้จากก้างปลาเศษปลาที่เป็นปลาต้มนะคะ แล้วก็กระดูกต่างๆ ที่เราต้มสุกเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเน้นย้ำนะคะว่าต้องสุกนะคะ ปลาก็ต้องสุกย่างสุกต้มสุกกระดูกก็ต้องสุกนะคะ ผ่านการทำสุกมาเรียบร้อยไม่ใช้ของดิบนะจ๊ะทุกคน แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปขยายหัวเชื้อนั้น เราไปกรอกเอาสูตรแดงน้ำตาลก้างปลาบวกกระดูกที่เป็นได้ที่แล้วกันก่อนนะคะ เพราะว่าชุดเนี้ยแคททำในกระปุกใสนะคะ เป็นกระปุกพลาสติก ทีนี้แคทจะมากรอกลงขวดก่อนที่จะมากรอกใส่ขวดขนาด 350 ml ส่งให้กับ FC ที่สั่งซื้อล่าสุดของแคทในรอบนี้นะจ๊ะ แล้วก็จะมาสอนวิธีการขยายให้ทุกคนได้ดูวิธีการขยายสูตรนี้เป็นอย่างไรนะคะ คนจะได้เข้าใจกันมากขึ้นนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยทำให้ทุกคนดูกันชัดๆเลย เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการขยายสูตรนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อันนี้เป็นสูตรกระดูกไก่บวกก้างปลา ฟังเสียงนะคะ กระดูกชนกันคลกเคลกคลกเคลกเลย เป็นสูตรแดงน้ำตาลที่มีความเข้มข้นมากๆนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะ เขาจะมีการเคลือบตนเองนะคะ สูตรแดงน้ำตาลก้างปลาบวกกระดูกนี้นะจ๊ะสีก็จะออกประมาณนี้ก็คือแดงน้ำตาลเลือดหมูถึงแดงน้ำตาลเลือดนกนะจ๊ะก็เป็นช่วงอายุของเขาเนาะชุดนี้ 2 เดือนกว่าจะ 3 เดือนแล้วนะคะ ทีนี้แคทก็ต้องมากรอกลงขวดส่งให้กับ FC ของแคทนะจ๊ะ เดี๋ยวตอนนี้แคทจะพาทุกคนมาขยายหัวเชื้อนะคะสำหรับท่านใดที่ได้สูตรนี้จากแคทไปนะคะ ก็คือสูตรแดงน้ำตาลก้างปลาบวกกระดูกนั่นเองจ้ะหลายท่านได้ไปก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่าแคทยังไม่เคยพาทุกคนมาดูวิธีขยายกันอย่างชัดเจนให้ทุกคนดูลงในคลิปเลยนะจ๊ะวันนี้ก็ถือโอกาสมาทำให้ทุกคนดูนะคะ ว่าการขยายสูตรนี้มีวิธีการทำอย่างไรได้บ้างนะคะ ก่อนอื่นแคทขอเท หัวเชื้อแดงน้ำตาลก้างปลาบวกกระดูกใส่ลงในขวดขนาด 350 ml ก่อนนะจ๊ะ สมมุติว่าทุกคนได้มาแล้วนะคะ ขวดขนาด 350 ml นะจ๊ะ ทีนี้วิธีการขยายนะคะ แคทมักจะแนะนำให้ทุกคนทำในโหลพลาสติก เนื่องจากกระดูกนั้นมันมีขนาดที่ใหญ่นะคะ อันนี้เป็นเศษกระดูกไก่ต้มน้ำปลา เวลาแคทกินแคทก็จะเก็บกระดูกไว้นะคะ จะไม่ทิ้งเลย ในกระดูกนี้มันก็จะมีพวกเศษเนื้อเศษเอ็นเศษหนังอะไรอยู่ แล้วก็จะมีเศษกระดูกของไก่นะคะสำหรับขวดนี้นะคะเป็นขวดขนาด 6 ลิตรนะคะ นี่นะ ขวดน้ำขนาด 6 ลิตรนะจ๊ะ สามารถทำได้เช่นกัน ในนี้แคทใส่ไว้ก่อนแล้วเป็นเศษปลานะคะสำหรับชุดนี้จะเป็นปลาต้มค่ะ เป็นปลาทู เป็นหัวปลาก้างปลา เวลาแคทกินปลาเหลือแคทก็จะเก็บเศษปลาไว้ในนี้แคททำไว้แล้วก่อนหน้านี้นะคะ นี่เป็นการทำอีกหนึ่งวิธีก็คือ เมื่อเราได้ก้างปลาเศษปลากระดูกปลาอะไรต่างๆนานาที่เป็นกระดูกนะคะ หมักรวมก็ได้ จะเป็นไก่หรือปลารวมกันก็ได้ หรือจะแยกทำก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรเสริมแคลเซียมให้กับต้นพืชของเรา เมื่อทำเป็นจุลินทรีย์สูตรนี้นะคะ มันจะได้ในส่วนของแคลเซียมกรดอะมิโนสารอาหารต่างๆ ที่ได้จากปลาได้จากกระดูกนะคะ เนื่องจากกระดูกเนี่ยเขาก็จะเน้นไปทางแคลเซียมอยู่แล้วเพิ่มความแข็งแรงให้กับต้นพืชของเรา เมื่อนำไปหมักในปุ๋ยหมักนะคะ ก็จะเพิ่มประโยชน์ให้กับกองปุ๋ยหมักของเราเมื่อนำไปบำรุงพืชมันก็จะได้ในส่วนนั้นด้วยนะคะ ถ้าเรานำมาเลี้ยงจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เราก็จะใช้บำรุงได้ง่ายขึ้น เราสามารถปรับใช้ได้ทั้งสองแบบทั้งหมักกองปุ๋ยนะคะ หรือจะใช้กับต้นพืชได้เลยเนาะอายุ 1 เดือนเนี่ยใช้หมักปุ๋ยได้ อายุ 2 เดือนขึ้นไปแคทถึงจะให้ทุกคนใช้กับต้นพืชนะคะ เนื่องจากตัวก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์ของเขาก็สลายหายไปค่อนข้างเยอะ มันจะปลอดภัยมากกว่านะคะ ถ้าเราใช้ที่ 2 เดือนขึ้นไปนะ อันนี้คือสำหรับพืชนะจ๊ะ ทีนี้ อุ้ย <laughs> หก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  กระเด็นกระดอน <laughs> ทีนี้มาดูวิธีการขยายแบบนี้ก่อนนะคะ อันนี้เป็นปลานะจ๊ะ อันนี้เป็นไก่นะคะ สำหรับปลานะคะ วิธีที่หนึ่งก็คือเมื่อเราได้ก้างปลาเศษปลาปลาต้มต่างๆ นานาที่เรากินเหลือในแต่ละวันนะคะ เก็บไว้ ถ้าเป็นขวด 6 ลิตรนะจ๊ะ ขวดน้ำ6 ลิตรนี้เนาะ เราก็สามารถใส่ปลาเข้าไปได้ เป็นพวกเกล็ดปลาต่างๆ นานานะคะ เน้นย้ำว่าต้องเป็นของสุกนะคะ ไม่เอาของดิบนะ ของดิบจะเป็นอีกสูตรหนึ่งไปแล้วนะจ๊ะ จะไม่นับรวมสูตรนี้นะคะ สูตรปลาที่เป็นพวกปลาต้ม กระดูกต้มอะไรพวกนี้นะคะ ใส่ก้างปลาลงไปนะจ๊ะ แล้วก็เติม หัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสูตรแดงน้ำตาลก้างปลาบวกกระดูกนะจ๊ะ สามารถใช้ได้ทั้งก้างปลาหรือกระดูกไก่กระดูกหมูได้เลยนะคะ ถ้าเรามีทั้ง 3 ชนิดก็ใส่รวมกันได้ แต่อย่าใส่ในปริมาณที่มากเกินไปนะคะ กรณีที่1นะจ๊ะแคทแนะนำให้ใส่ก้างปลาต้มลงไป ก้างปลาต้มก้างปลาย่างนะคะ ปลาชนิดใดก็ได้ เมื่อเรากินเหลือก็เก็บก้างไว้ ให้นำมาถ้าเป็นขวด 6 ลิตรนะคะ ดูขอบล่างนะจ๊ะ ใส่ก้างปลาให้ได้ขนาดนี้ แล้วเทหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไป 1 ขวดนะคะ ก็คือ 1 ขวดขนาด 350 ml นี้นะจ๊ะ เทลงไปหมักปิดฝาไว้แต่อย่าหมุนนะคะ ก็คือให้ครอบฝาเขาไว้ธรรมดานะจ๊ะ แต่ไม่ต้องหมุนเกลียวแต่อย่างใดไม่ต้องให้มันแน่นให้แก๊สเขาสามารถระบายออกไปได้นะคะ ทีนี้เราก็หมักไว้ประมาณ 5 วันหรือ 7 วันก็ได้นะจ๊ะ แล้วค่อยเทน้ำเปล่าๆเติมลงไปนะคะ อันนี้เป็นกรณีที่1นะจ๊ะ กรณีที่2คือทันทีที่เราได้มาอันนี้คือกระดูกไก่ต้มน้ำปลานะจ๊ะ ทีนี้เมื่อเราได้มาลักษณะแบบนี้แล้วก็ใส่กระดูกไก่ลงไปถ้าเราใส่มาก มันก็จะเป็นช้านิดนึงถ้าเราใส่น้อยใส่พอดีพอดีไม่เยอะเกินไปอันนี้แค่ถือว่าพอดีนะคะไม่เยอะเกินไปนะจ๊ะเขาก็จะย่อยได้ไวทีนี้เราก็เติมหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสูตรแดงน้ำตาลก้างปลาบวกกระดูกลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ วิธีแรกอย่างที่แคทบอกอันนี้คือเราเทสดๆนะเรายังไม่ได้ผ่านการหมักจนครบ 5-7 วันนะคะ นี่นะคะเทเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้นะคะ5วัน7วันเราค่อยมาเติมน้ำลงไปน้ำที่เรามีจากแหล่งธรรมชาติน้ำคลองน้ำบึงแม่น้ำน้ำบ่อนะคะ น้ำประปาที่ลองทิ้งไว้น้ำฝนเก่าน้ำฝนใหม่นะคะก็อยากให้ทดลองดูว่าน้ำแบบไหนเป็นไวเป็นช้านะคะแต่ถ้าอยากได้เชื้อจากสูตรแดงน้ำตาลก้างปลาบวกกระดูกของแคทจริงๆก็คือใช้เป็นน้ำต้มได้ก็คือฆ่าเชื้อจากแหล่งน้ำที่เรานำมาให้หมดก่อนเพราะแหล่งน้ำที่เรานำมามันอาจจะมีเชื้อสีเขียวที่มากกว่ามันก็จะไม่แดงน้ำตาลมันอาจจะเป็นสีเขียวแต่ว่าสูตรนี้สามารถเป็นได้ทั้งเขียวและแดงนะคะแต่ถ้าใครเน้นอยากจะให้เป็นสีแดงน้ำตาลตามสูตรเดิมของเขาก็ควรจะทำให้น้ำนั้นปราศจากเชื้อที่อยู่ในแหล่งธรรมชาติก่อน ถ้าอยากได้ลักษณะแบบนั้นก็คือให้นำน้ำมาต้มนะคะแต่ถ้าเราไม่ซีเรียสเราอยากได้จุลินทรีย์ที่อยู่ในแหล่งน้ำธรรมชาติด้วยก็เทรวมลงไปได้เลยค่ะก็จะมีทั้งหัวเชื้อของแคทแล้วก็จุลินทรีย์ที่ได้จากแหล่งธรรมชาตินะคะต่อไปนะคะถ้าหมักครบ5วันแล้วก็เทน้ำลงไปหรือถ้าใครไม่อยากมาเติมน้ำทีหลังนะจ๊ะเมื่อเทในลักษณะแบบนี้แล้วก็เติมน้ำลงไปได้เลยจ้ะค่ะสำหรับกรณีแรกนะจ๊ะถ้าเราหมักรวมกับตัวก้างปลากระดูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสมมุติว่าถังนี้5วันแล้วนะจ๊ะจริงๆมันก็หมักได้แค่3วันเองนะ <laughs> ยังไม่ครบ5วันนะคะเอาเป็นว่าเราหมักรวมประมาณ 5-7 วันได้แล้วนะคะเราก็เติมน้ำลงไปเลยจ้า ค่ะนี่คือกรณีแรกนะจ๊ะเราเทหมักก้างปลาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ 5-7 วันนะจ๊ะสำหรับคนที่ต้องการหมักไว้ก่อนเพื่อให้เชื้อจุลินทรีย์เข้มข้นไปทำการย่อยอาหารก่อน 5-7 วันนะคะแล้วเราค่อยเติมน้ำสังเกตว่าสีน้ำมันจะเข้มมากแล้วทีนี้กรณีที่2นะคะทันทีที่เราได้ก้างปลากระดูกหมูกระดูกไก่มาทันทีนะคะแล้วก็เทน้ำตามลงไปได้เลยจ้า ค่ะสำหรับกระปุกนี้ก็คือกรณีที่2นะคะที่เราได้มาสดๆแล้วเราต้องการทำเลยเมื่ออุปกรณ์พร้อมอาหารพร้อมนะคะก็ให้ทำในลักษณะแบบนี้คือเอากระดูกก้างทุกอย่างที่เราเตรียมไว้นะคะใส่ในกระปุกเสร็จแล้วก็เทหัวเชื้อ ลงไปจำนวน1ขวดนะคะแล้วก็เติมแหล่งน้ำที่เรามีเทลงไปได้เลยสีเขาก็จะค่อนข้างสดนะคะ ถ้าเทียบกันดูนะอันนี้มันจะสีเข้มกว่า แล้วก็ชุดที่เราเพิ่งเทไปเนี่ย สีเขาก็จะใสกว่านะคะ นี่ความเข้มข้นก็จะแตกต่างกันนะคะคือได้มาปุ๊บแล้วทำทันทีสีก็จะใสกว่า แล้วอันนี้คือผ่านการหมักนะคะสีเขาก็จะเข้มกว่าแต่ว่าสูตรนี้เป็นสูตรก้างปลาเศษปลากระดูกปลานะคะแต่ชุดนี้เป็นกระดูกไก่นะคะคือทำในลักษณะเดียวกันเลยนะคะวิธีการขยายหัวเชื้อนะก็ให้ทำในลักษณะแบบนี้เลยนะจ๊ะสำหรับสูตรนี้นะคะก็คือนี่เองหัวเชื้อของเขานะคะแค่ทำใส่กระปุกอายุจะ3เดือนแล้วนะคะแล้วเมื่อเวลาแคทจะกรอกเทให้กับลูกค้าแคทก็ต้องถ่ายลงในขวด 1.5 ลิตรก่อนพอเทลงในขวด 1.5 ลิตรก็มาถ่ายในขวด 350 ml อีกทีหนึ่งเนื่องจากมันจะได้แบบเวลาเทนะคะมันจะสะดวกจะง่ายเวลาเทให้กับลูกค้าเนาะ โอเคค่ะทีนี้แคทก็จะมานั่งกรอกจุลินทรีย์เพื่อส่งให้กับลูกค้าในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็พามาชมวิธีการขยายหัวเชื้อเพียงเท่านี้นะจ๊ะ
คลิปนี้นะคะก็เป็นวิธีการขยายหัวเชื้อแดงน้ำตาลสูตรก้างปลากระดูกนะจ๊ะที่แคททำสูตรนี้ขึ้นมาเพื่อเสริมความแข็งแรงให้กับต้นพืชของเรานะคะเป็นวิธีการขยายแบบง่ายๆไม่ยุ่งยากเน้นย้ำว่าต้องเป็นก้างปลาสุกกระดูกสุกนะคะคือเน้นของสุกนะจ๊ะถ้าเป็นของสดจะเป็นอีกสูตรหนึ่งไปเลยนะคะดังนั้นทุกคนก็อย่าลืมนะคะว่าต้องใช้ของสุกเท่านั้นนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็นำมาแบ่งปันเพียงเท่านี้นะจ๊ะแคทต้องขออนุญาตไปทำงานกรอกจุลินทรีย์เพื่อส่งให้กับลูกค้าของแคทก่อนนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กับแคทด้วยนะจ๊ะถ้าใครไม่อยากพลาดชมคลิปดีๆของแคทในครั้งต่อๆไปก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้จ้ะมันจะแจ้งเตือนทุกครั้งที่แคทอัปโหลดคลิปใหม่ๆเลยจ้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าจ้ะบ๊ายบายค่ะ